สวัสดีค่ะ พบกับรายการบรรณสารติดเล่า ซีซั่นสอง อี พี ยี่สิบ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่เหมาะเจาะกับการเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ กับการตั้งเป้าหมายในชีวิตและวิธีการเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีกว่าเดิม พร้อมแนวทางง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ตลอดทั้งปีนี้ที่ผ่านมาเราอาจทำอะไรด้วยความเคยชิน แต่ถ้าเราอยากจัดการกับความเคยชินเราจึงควรใช้ความเด็ดขาด ทำให้สมองเราหยุดคิดเพื่อให้หลุดพ้นจากพฤติกรรมเดิมๆ ครั้งเมื่อหลายคนเป็นวัยรุ่นอาจจะเคยทำตัวล่องลอยไปวันๆมากกว่าตั้งใจใช้ชีวิต เพราะเมื่อทำอะไรแบบไม่จริงจังแล้ว และเกียจค้านก็จะทำให้มีข้ออ้างว่าช่างปะละฉันไม่ได้ตั้งใจทำสักหน่อย แต่เมื่ออายุมากขึ้นความล้มเหลวจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอีกต่อไป เพราะนั่นคือคุณภาพชีวิต และความสามารถในการรับมือกับโลกรอบตัวของเรา แต่เราก็สามารถนำความล้มเหลวมาเป็นครูของตนเอง และเริ่มต้นกับตัวเอง ทำสิ่งใหม่ๆ และสิ่งที่เตือนใจไม่ว่าพฤติกรรมในอดีตของเราจะน่าผิดหวังขนาดไหน แต่หากเรายังทำเหมือนเดิม เราอาจย้อนกลับไปหามันได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานหรือเกิดขึ้นเมื่อห้านาทีก่อนล้วนเป็นอดีต เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อที่ต้องการค่ะ และเรามี เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ เปลี่ยนตนเองให้เป็นคนใหม่ไฉไลกว่าเดิม หนึ่ง หาให้เจอก่อนว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลือกมาสัก หนึ่งถึงสอง ข้อก่อน สอง ตั้งเป้าหมายให้มีกำหนดเวลาที่แน่ชัด วัดผลได้ และไม่ง่ายจนเกินไป แต่ไม่ยากจนเอื้อมไม่ถึง การตั้งเป้าหมายนี้ถือเป็นขั้นตอนสำคัญของความสำเร็จเลยก็ว่าได้ค่ะ การทำงานใดๆก็ตาม หากไม่มีเป้าหมาย มันก็เหมือนกับคนที่เดินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย การตั้งเป้าหมายจะทำให้เราเห็นปลายทางที่เราจะไปว่ามันเป็นอย่างไร แม้ว่าบางครั้งอาจไม่สามารถบรรลุผลได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็น่าจะใกล้เคียงแหละ สาม เขียนลงในกระดาษและตั้งไว้ในที่ที่สามารถเห็นได้ทุกๆวัน เพื่อคอยย้ำเตือนตนเอง หรืออาจเขียนติดไว้ที่หัวเตียง หรือเขียนติดไว้ที่สมุดบันทึก สี่ การแตกเป้าหมายให้เป็นเป้าหมายย่อยๆก่อน จะทำให้เราเกิดกำลังใจที่ไปถึงเป้าหมายมากขึ้น เพราะเป้าหมายมันใหญ่เกินไปอาจทำให้เรารู้สึกท้อ รู้สึกว่าห่างไกลเหลือเกิน แต่ถ้าเราแตกออกมาเป็นเป้าหมายย่อยๆ เมื่อทำเป้าหมายหนึ่งได้สำเร็จ มันก็จะทำให้เราเกิดกำลังใจ ที่จะทำเป้าหมายต่อๆไปได้ ห้า ก้าวออกจาก comfort zone comfort zone มันสบายก็จริง แต่ก็เฉพาะตอนนี้ รักตนเองให้ได้ก่อน ศรัทธาในตนเอง รวบรวมความกล้าหาแรงบันดาลใจ สร้างวินัยให้กับตนเอง หก ลงมือทำทันที เจ็ด วัดผล หากผลที่ได้ผิดไปจากเป้าหมาย เปลี่ยนแปลงวิธีการ หากไม่ได้จริงๆ ค่อยปรับเป้าหมายใหม่ให้เหมาะสม แต่ทั้งนี้ในหลายเป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจมีเป้าหมายบางอันที่ไปไม่ถึง อย่างในช่วงปีใหม่เป็นเวลาที่หลายคนตั้งเป้าหมายหรือทำ list New Year Resolution แต่อาจไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งสาเหตุมีได้หลายอย่างดังนี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปในช่วงเวลาที่จำกัด หนึ่งในข้อผิดพลาดที่คนเราทำเมื่อตั้งเป้าหมายคือ ความคิดที่ว่าอยากเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนใหม่ จะต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้ก่อน เช่น การตั้งเป้าหมายว่าอยากเป็นคนหุ่นดี นั้นดูกำกวมและวัดได้ยากว่าจุดไหนคือคำว่าหุ่นดี แต่หากเปลี่ยนเป็นจะลดน้ำหนักสัปดาห์ละครึ่งกิโลกรัม เป็นเวลา สาม เดือนจะช่วยให้เห็นเป้าหมาย และภาพได้มากกว่าเดิม และมีแนวโน้มว่าจะทำตามเป้าหมายได้มากกว่า สอง โฟกัสกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป บางครั้งคนเราโฟกัสว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะตั้งมั่นว่าจะทำให้ได้มากเท่านั้นเท่านี้ แต่ชีวิตคนเรามักมีเหตุการณ์เข้ามาตลอดเวลา เช่น ถ้าตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายทุกวัน แต่วันหนึ่งเกิดป่วยขึ้นมาไปออกกำลังกายไม่ได้ ก็จะรู้สึกว่าตนเองนั้นล้มเหลว เราควรปล่อยให้ตนเองได้พักบ้าง หรืออาจมีวันที่ทำไม่ได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกวัน แต่ภาพรวมทำได้มากขึ้นกว่าเดิมก็เพียงพอแล้ว สาม โฟกัสที่เป้าหมาย outcome แทนที่โฟกัสที่กระบวนการ process การโฟกัสที่เป้าหมายมีผลลัพธ์สองอย่างคือ เมื่อไปถึงเป้าหมายจะรู้สึกสำเร็จ แต่ทำเป้าหมายไม่ได้จะรู้สึกล้มเหลว ควรตั้งเป้าหมายที่ช่วยให้เราโฟกัสกับกระบวนการ โฟกัสที่ภาพรวม ไม่ให้กดดันตนเองมากจนเกินไป หรือจะทำให้เราไม่ต้องรู้สึกล้มเหลวเวลาสร้าง New Year Resolution เหมือนที่เฮนรี่ เดวิด ทอโรเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่คุณได้จากการทำเป้าหมายให้สำเร็จไม่สำคัญ เท่าคนที่คุณเป็นจากการบรรลุเป้าหมายนั้น นอกจากการเริ่มต้นใหม่และสร้างเป้าหมายแล้ว ความสำคัญอีกอย่างคือเริ่มต้นสร้างความสุข เพราะความสุขไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เราต้องค้นหาเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้ผ่านการปรับเปลี่ยนมุมมองและวิถีชีวิต การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสามารถนำพาเราไปสู่ความสุข เราจะมาแนะนำวิธีง่ายๆที่ช่วยเริ่มต้นสร้างความสุขในชีวิตประจำวันให้ทุกวันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังบวกกันค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ เลือกสิ่งที่ทำให้ใจรู้สึกเต้นโดยไม่สนใจเรื่องผลประโยชน์ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการใช้เงินระหว่างซื้อของที่อยากได้ กับการใช้เงินไปกับกิจกรรมนันทนาการ อย่างท่องเที่ยวหรือกีฬา คุณคิดว่าเรื่องแบบไหนดีกว่ากัน ความสุขที่เกิดจากประสบการณ์หรือความทรงจำที่สนุกสนานกับกิจกรรมนันทนาการจะรักษาไว้ได้ง่ายกว่า ดังนี้ คนที่ใช้เงินไปกับกิจกรรมนันทนาการจึงมีความสุขมากกว่า นอกจากนี้การใช้เงินไปกับเรียนรู้ทักษะต่างๆ ก็จะช่วยให้ความสุขนั้นอยู่ได้คงทนถาวรมากกว่า สอง ลองเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมที่อยู่รอบตัวดู เริ่มต้นจากการหาว่าตนเองนั้นชอบกลิ่นแบบไหน จากนั้นลองนำน้ำหอมกลิ่นนั้นหยดลงบนผ้าเช็ดหน้าเล็กน้อย แล้วพกติดตัวไว้ คุณสามารถเรียนรู้เรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ด้วยการศึกษาเกี่ยวกับกลิ่นบำบัดและเลือกใช้กลิ่นตามความรู้ที่ศึกษามา เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้เวลาแต่ละวันได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ข้อ สาม เมื่อรู้สึกไม่สบายใจให้ออกห่างจากสิ่งที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น ความรู้สึกแบบโกรธสุดๆ อยู่ได้นานสุดแค่ หก วินาทีเท่านั้น หากผ่านพ้นช่วงเวลาไม่กี่วินาทีนี้ไปได้ เราก็สามารถรับมือกับอีกฝ่ายโดยไม่ใช้อารมณ์ วิธีที่ดีที่สุดก็คือหายใจลึกๆ คนเราเมื่อเวลาโกรธก็จะหายใจตื้น กลับกันถ้าคุณหายใจลึกๆ ก็จะช่วยให้จิตใจสงบลงได้ ข้อ สี่ กินอาหาร ออกกำลังกาย และนอนหลับอย่างเพียงพอ การเริ่มต้นดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้เพื่อให้สบายในวันข้างหน้า และนี่ก็คือวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปเริ่มต้นสร้างเป้าหมายใหม่ และเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตนเอง หรือสร้างความสุขเล็กๆรอบตัว ทุกย่างก้าวที่ลงมือทำล้วนมีความหมาย อย่าลืมความสำเร็จและความสุขเริ่มต้นได้จากการลงมือทำวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ